ถ้าสามีอยากมีโลกสองใบ ไปได้เลยค่ะถ้าใจเขาไม่อยู่กับเราอ่ะ มันก็ไม่มีความสุข นะคะแต่ทีนี้จะไปนรกหรือสวรรค์ มันก็แล้วแต่บุญกรรมของเขาค่ะคุยกันตั้งแต่แรกค่ะ นอกใจ ไม่ได้
อืม
นอกกายตายค่ะหยามเกียรติกันดีกว่าค่ะ หยามเกียรติหยามความรักที่เราทุ่มเทค่ะ เออส่วนใหญ่ผู้ชายเขาถึงไม่ค่อยบอก แต่ถ้าบอกถือว่ากล้า
อืม
แต่กล้าในทางที่ผิดนะ อืมแล้วเขาคิดว่าก็คงไม่กล้าที่จะบอกหรอกเพราะเขารู้อนาคตตัวเองว่าอาจจะคุยกับรากมะม่วงเอ่อถ้ารักเราอยู่แต่ขอมีคนหนึ่งแสดงว่าเขาไม่ได้รักเราจริงค่ะเขารักแต่ตัวเองแต่เป็นแค่เขาเห็นแก่ตัวค่ะที่เขาเลือกที่จะเลิกกับเราไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาเพราะเราอาจจะดีพอหรือยังหาเงินเก่งหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะมาทำร้ายเราค่ะความรักต้องมีความสุขค่ะพี่คดีแบบคิดคตินี้คือสำหรับตัวเองเลยนะความรักต้องมีความสุขถ้าเรียกว่าความทุกข์ไม่ใช่ความรักค่ะ ถ้าใจเขาไม่อยู่กับเราอ่ะ มันก็ไม่มีความสุข นะคะแต่ทีนี้จะไปนรกหรือสวรรค์ มันก็แล้วแต่บุญกรรมของเขาค่ะ
อืม
แต่ถามว่าจะอยู่ร่วมโลกกันไหม ไม่มีทาง
อืมเราไม่สามารถทนอยู่กับคนที่ไม่รักเราได้ใช่ไหมครับ
คุยกันตั้งแต่แรกค่ะ นอกใจ ไม่ได้
อืม
นอกกายตายค่ะ
อืม
แค่แค่ขอคำว่ามีโลกใบที่สองเนี้ยค่ะมาสะกิด ใจของผู้หญิงยังไงบ้างคะแม่
แค่เดินมาขอแล้วบอกว่าขอมีโลกใบที่สอง โอ้โหสะกิดเหรออย่าเรียกว่าสะกิดเลยหยามเกียรติกันดีกว่าค่ะ หยามเกียรติหยามความรักที่เราทุ่มเทค่ะ เออส่วนใหญ่ผู้ชายเขาถึงไม่ค่อยบอก แต่ถ้าบอกถือว่ากล้า
อืม
แต่กล้าในทางที่ผิดนะ อืมแล้วเขาคิดว่าก็คงไม่กล้าที่จะบอกหรอกเพราะเขารู้อนาคตตัวเองว่าอาจจะคุยกับรากมะม่วง
ถ้าเขาให้ผลว่าเขายังรักเราอยู่นะแต่ขอมีอีกคนนึงได้ไหมล่ะ
เอ่อถ้ารักเราอยู่แต่ขอมีคนหนึ่งแสดงว่าเขาไม่ได้รักเราจริงค่ะเขารักแต่ตัวเองแต่เป็นแค่เขาเห็นแก่ตัวค่ะที่เขาเลือกที่จะเลิกกับเราไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาเพราะเราอาจจะดีพอหรือยังหาเงินเก่งหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะมาทำร้ายเราค่ะดังนั้นการให้เกียรติคือสิ่งที่สำคัญที่สุดการที่มีคู่ ความรักต้องมีความสุขค่ะพี่คดีแบบคิดคตินี้คือสำหรับตัวเองเลยนะความรักต้องมีความสุขถ้าเรียกว่าความทุกข์ไม่ใช่ความรักค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ